Tommy Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ ถึงแม้ในปีที่แล้วเป็นปีที่โควิด สิบเก้า เพิ่งมาระบาดทั่วโลก แต่วง BNK48 และ CGM48 ก็ไม่หยุดที่จะสร้างผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังกัน และในพอดแคสต์ อี พี นี้ผมจะมาจัดอันดับ ยี่สิบเอ็ด เพลงของ โฟร์ เดย์ Group ไทยที่มียอดวิวใน YouTube มากที่สุดของปี สองพันยี่สิบ จะมีเพลงไหนของวง บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม ที่ติดอันดับบ้างไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะเอาเพลงเฉพาะที่อัปโหลดในปี สองพันยี่สิบ นะครับ และคลิปนี้จะเก็บข้อมูลยอดวิวในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด หัวใจใกล้กัน เป็นเวอร์ชั่นที่ member BNK48 และ CGM48 ร้องกันทั้งหมด เผยแพร่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สองแสนสี่พันหกร้อยหกสิบ ครั้ง
รู้ไหมตั้งแต่วันที่เราต้องห่าง
อันดับที่ ยี่สิบ หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันภาษาจีน เผยแพร่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง
天距离是我们多远？
อันดับที่ สิบเก้า CGM48 ของ CGM48 เผยแพร่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสาม ครั้ง อันดับที่ สิบแปด หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันภาษาเหนือ เผยแพร่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง ครั้ง
เพลงที่กำลังฮ้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น
อันดับที่ สิบเจ็ด หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น เผยแพร่วันที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสาม ครั้ง
の歌はあの日君たちの
อันดับที่ สิบหก หัวใจใกล้กัน เวอร์ชัน BNK48 ร่วมมือกับ Grab เผยแพร่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดสิบห้า ครั้ง
เพลงที่กำลังร้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นแต่วันนั้น
อันดับที่ สิบห้า It's Me เพลงประกอบภาพยนตร์สารคดีเรื่อง One Take ร้องโดยจิ๊บ BNK48 เผยแพร่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สี่แสนสามหมื่นสามพันแปดสิบสาม ครั้ง
Has to be true.
อันดับที่ สิบสี่ หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันภาษาอังกฤษ เผยแพร่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยหก ครั้ง
In the world confused where tomorrow has no day.
อันดับที่ สิบสาม หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันต้นฉบับ เผยแพร่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ครั้ง
เพลงที่กำลังร้องเขียนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้น
อันดับที่ สิบสอง It's Life เพลงประกอบภาพยนตร์สารคดีเรื่อง One Take ร้องโดยเชอปราง BNK48 เผยแพร่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่ ครั้ง
And down, life is pulls you.
อันดับที่ สิบเอ็ด หัวใจใกล้กัน เวอร์ชันภาษาอีสาน เผยแพร่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสอง ครั้ง
ฮู้บ่ตั้งแต่มื้อที่เฮาต้องห่างฮักของเฮาจืดจาง
อันดับที่ สิบ มามามิว ของ BNK48 ร่วมมือกับไทยเดนมาร์ก เพลงนี้มี สอง เวอร์ชัน เวอร์ชันเนื้อเพลงเผยแพร่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครั้ง และเวอร์ชัน เอ็ม วี เผยแพร่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเก้า ครั้ง รวมกันทั้งหมด แปดแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเจ็ด ครั้ง
มามามามิวมามิวมามิวมามามามิวมามิวมามิวมามามิวแล้ว
อันดับที่ เก้า Melon Juice ของ CGM48 เผยแพร่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด เก้าแสนสามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง อันดับที่ แปด Wink สาม ครั้ง ของ BNK48 เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งล้านสองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง
ฉันส่งวิ่งสองครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงได้
อันดับที่ เจ็ด วิ่งไปสี่เพนกวิน ของ BNK48 เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง
วิ่งไปสิเพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ ตรงนั้นไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหม
อันดับที่หก เธอนั่นแหละ Can You ของ BNK48 ร่วมมือกับ Grab เพลงนี้มีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันเนื้อเพลง เผยแพร่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบหก ครั้ง และเวอร์ชัน เอ็ม วี เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สองล้านหกแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้ง รวมทั้งหมด สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ครั้ง
เธอทำให้ใจตึกตักเมื่อเธอเข้ามาทัก เธอทำให้ฉันคึกคัก
อันดับที่ห้า Chiang Mai 106 ของ CGM48 เผยแพร่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สามล้านแปดแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครั้ง
พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตเพียงว่า
อันดับที่สี่ Heavy Rotation ของ BNK48 เผยแพร่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด ห้าล้านห้าหมื่นหกพันสองร้อย ครั้ง
I want you, I want you, I need you, I need you.
อันดับที่สาม High Tension ของ BNK48 เผยแพร่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง
ฉัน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 บินไปให้สุดมาเต้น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 
อันดับที่สอง จากใจผู้สาวคนนี้ เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน X BNK48 จากใจผู้สาวคนนี้ ร้องโดย Mobile BNK48 เผยแพร่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด สิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง
จากใจผู้สาวคนนี้
อันดับหนึ่ง โดดดิด่ง เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน X BNK48 จากใจผู้สาวคนนี้ของ BNK48 เผยแพร่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบ ยอดวิวทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง
โดดิดง โดดิดง
จบไปแล้วครับสำหรับ ยี่สิบเอ็ด เพลงของ โฟร์ตี้เอท Group ไทยที่มียอดวิวใน YouTube มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการฟังเพลงวงไอดอลนะครับ ในบรรดา ยี่สิบเอ็ด เพลงในปีที่แล้ว ทุกคนชอบเพลงไหนมากที่สุดนะครับ มาคอมเมนต์กันใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบพอดแคสต์นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ